ค่ะ เราจะมาทำ Banoffee กันนะคะ ส่วนผสมของ Banoffee ก็จะมีแครกเกอร์ เนย เดี๋ยวเราจะต้องไปทำการละลายเนยนะคะ คาราเมลที่ได้พาทำไปแล้วจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วิปครีม แล้วก็กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมถ้าจะให้อร่อยนะคะ อย่าเลือกที่สุกงอมมากนะคะ ให้ยังมีติดเขียวอยู่นิดๆนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ นำโถปั่นมานะคะ หรือใครจะใช้บดด้วยวิธีอื่นก็ได้นะคะ นำแครกเกอร์นะคะ ใส่ลงไปใน โถบด แล้วก็อันนี้เคล็ดลับส่วนตัวนะคะ เพราะว่าจะชอบกินแบบที่ฐานมันกรอบๆมันๆนะคะ ก็จะใส่ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่แบบจะซื้อแบบหักเยอะๆมาเอาไว้ทำพวกนี้นะคะ แล้วก็อบให้กรอบนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียด นี่นะคะ ปั่นให้ละเอียด แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ปั่นแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ ใส่ เนยละลายลงไปค่ะ แล้วก็คน ให้เข้ากัน ตัวแครกเกอร์ก็จะเปียกๆแฉะๆเหมือนทรายเปียกนะคะ นี่นะคะ เป็นทรายเปียกประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครชอบให้แฉะกว่านี้ก็เติมเนยได้อีกนะคะ แต่อันเนี้ยจะทานแล้วจะกรอบๆร่วนๆนะคะ จะไม่แข็ง ถ้าอยากจะอัดลงพิมพ์แบนๆก็คือเพิ่มอีกนิดนึงก็ให้มันแห้งกว่านี้ เวลาอัดพิมพ์จะได้แข็งขึ้น ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปใส่ถ้วยกันค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะทำใส่ถ้วยใสๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ก็ ตักตัว แครกเกอร์ที่เราบดไว้นะคะ ตัวฐานคันนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ย ให้ ทั่วเสมอกันนะคะ จะอัดแน่นหรือไม่แน่นก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ลองดูขนาดความสูง ว่าเราชอบให้อยู่หนาขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรากรุเสร็จแล้วนะคะ นำไปแช่เย็นไว้สักพักหนึ่งค่ะ ค่ะ นำวิปครีมนะคะ เทใส่ลงในชามผสมนะคะ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูค่ะ ตีพอวิปครีมตั้งยอดแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ตักวิปครีมนะคะ ใส่ในถุงบีบนะคะ นี่ค่ะ ตักใส่ถุงบีบไว้นะคะ นี่นะคะ นำไปแช่เย็นไว้สักพักหนึ่งก่อนค่ะ ค่ะ ระหว่างที่นำรอของที่แช่เย็นนะคะ เราก็ปอกกล้วย รอไว้นะคะ ต้องเอาตัวลกกล้วยเนี่ยนะคะ ดึงออกให้หมดนะคะ อย่าให้ติดไป แล้วก็ตัดกล้วยเป็นแว่นๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปเรียงใส่ในถ้วยค่ะ นำตัวแครกเกอร์ที่เรา อัดไว้ในถ้วยนะคะ ออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็ นำคาราเมลนะคะ ที่เราทำไว้แล้วนะคะ คน ให้คาราเมลเข้ากันนะคะ ตักคาราเมลนะคะ ใส่ลงไปใน นี่นะคะ โรย ไปก่อนไม่ต้องเยอะนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นำชิ้นกล้วยลงไปเรียงในถ้วยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเรียงกล้วยสวยงามเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ราดทับด้วยคาราเมลอีกหนึ่งรอบค่ะ นำ วิปครีมที่เราแช่เย็นไว้มาบีบลงด้านหน้าค่ะ การบีบตกแต่งด้วยวิปครีมตามสไตล์เราชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ หรือใครจะใช้ปาดลงไปเลยก็ได้นะคะ จะไม่บีบก็ได้ วิปครีมลงไปตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้ว1อัน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ก็นำผงโกโก้มาโรยตกแต่งนะคะ นี่นะคะผงโกโก้ใส่กระชอน นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตกแต่ง ด้วยกล้วยนะคะ ที่เราตัดเป็นดอกไม้ไว้นะคะ นำเรียงลงไป ให้สวยงามค่ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ